สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปมื้อนี้สิย่างเนื้อโอ้ย เซ็งหลายเนาะ อยู่มาเซ็งแท้ เซ็งหลายเซ็งหลายโอ้ยแนวนางกันน้อยหน่อยน้ำตั้งไปข้างล่าง เนื้อสดๆเนื้อสดๆมาจ้ะมาอยู่มากินน้ำกัน คนลาวคนไทยก็กินน้ำกันได้เบิดคนอีสานคนอีสานโอ้ยเงือดหลาย คนอีสานเขาด่าคนอีสานคนอีสานก็เครียดหลายบัดนี้ ว่าคนอีสานมีผัวแต่เด็กน้อยว่าซั่น <laughs> บ่ว่าแต่คนอีสานหรอกจ้ามีผัวแต่เด็กน้อยนี่ คนไทยคนฝรั่งคนใดก็มีผัวแต่เด็กน้อยเบิดนะจ้ะเนาะโอ้เงือด มันซีเรียสอย่าไปโซเลี้ยงกันมากินย่างเนื้อน้ำกันนี่มองมันสิแซ่บนี่ ย่างเนื้อแซ่บแซ่บ แซ่บบ่แซ่บก็มากินเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ไปย่างมาเท่นที่สุกที่นี่ไปย่างท่อกระลึกกระลาด ข่อยเสียวมาซิมกัน ตอนใหญ่ๆจุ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  จุดิบจ้ะจุดิบโอ้ยพี่น้องป้องไปเอ้ยเออตัวใดก็สิด่ากันก็ด่าไปข่อยสิกินอย่างเดียว แซ่บคัก มาใส่ไฟใหม่ก่อน บ่ว่า FC อยู่ฝั่งไหนฝั่งคุณฝั่งพี่ฮักคือเก่า แฟนใหม่แฟนเก่า ไอ้นี่คือไปเร็วใช่ปะ มากินน้ำกันนะ ยุ่ยจะยุ่ยตอนนี้ แตงน้อยจะแตงน้อย ง่วง อยู่ใส่ก็กินคือกันเบิด อยู่พุ่นกินปลามานี่กินข้าว มากินมาอยู่น้ำใจกัน นะข้าวเหนียวนะ แซ่บ ซื้อเนื้อมาแล้วก็ย่างเลยบ่ต้องหมักจิ้มน้ำจิ้มเอา ใส่แต่พริกไทย แซ่บคือเก่า ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆนึ่งใหม่ๆตื่นสวยคือเก่า ตื่นสวยคือเก่าน่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ผู้เดียวเนาะคือกงคือเก่า เนื้อห่อเส้นนี่ กินไปย่างไปแซ่บหลายพี่น้อง ที่พ่อสมัยเด็กกี้ สาวพาไปกินเนื้อย่าง ถนนเทพรักษ์แซ่บหลาย กินกับคนที่เฮาฮักนี่ กินหยังก็แซ่บแซ่บเนาะจ้ะเนาะมันก็พากินหยังก็แซ่บเบิด ข่อยอะ บ่มีคำว่าบ่แซ่บจักเที่ย มาจ้ะมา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 พี่น้อง บางเรื่องนี่เสียงมันก็จะมาประกาศนั่นน่ะ หาทรงหาเสียง ได้พักเบรกไว้ เว้าโทรศัพท์ฮอดตี 4 ตี 3 นอนบ่หลับ บ่เบิดดอก มันหลาย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย แจ่วขมๆ บักแตงน้อย มันก็จะสู้กัน ด่าคน ด่าคนอีสานนะสั่น ไปกับคนอีสานคนลาว มันจะเป็นหยัง ไปอยู่อีสานแล้วมันเป็นหยัง ไปบอกให้แล้วจ้ะ สู่สมัยนี้ คนอีสานคนหยังหน้าตาดีบัด ยกเว้นข่อยผู้เดียว ข่อยผู้ฮ้าย ผู้อื่นเขาหน้าตาหล่อสวย ข่อยผู้ฮ้ายผู้เดียว จะไปหาเว้ากับเจ้า มีแต่คนอีสานหั่นล่ะ ร่ำรวยเต็มหนึ่ง นี่ข่อยเนี่ย ทุกข์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกจ้ะ จะกินย่างน่องย่างเนื้อไปตามภาษาคนโสดเนาะ คนธรรมดา แตงน้อยๆ กรอบๆ โอ้หาเว้าเด้อ คนอีสานนี่หน้าตาดีนะได้เป็นดาราหลายคนแล้ว เลี้ยงมีผัวแต่น้อยหั่นบ่เกี่ยวดอก ผู้ใดก็มีได้ สมัยนี้มันยุคไฮเทค ก็เป็นคนอีสาน บ้านเฮานี่ล่ะ กินซี้นดิบจุนี่ล่ะ จุจุจุนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก จุยามใดก็แซ่บพี่น้องมากินนำกันนะมันหยัง กินเข้าไปก็จุ กินน้ำสิแน่นท้องเนื้อเนาะ มันสิเจ็บท้อง ไปเว้าความเก่าความหลังให้ฟังพี่น้อง ข่อยเป็นเด็กน้อยพ่อข่อยก็ฮักแม่ข่อยก็ฮักเนาะ ข่อยไปอยู่อำเภอหนองหานที่พุ่นละพุ่นละ พ่อมาข่อยเอาเนื้อมาข่อยกินหลายได้น่ะ ข่อยเจ็บท้องไปนอนอยู่ข้างไถนาเขาเจ้าได้อุ้มเข้ามา อ้ายนั่นได้ไปอุ้มเข้ามา ไอ้ตำหรือไอ้หยังบุ นั่นเจ็บท้องอยู่ย่างบ่ได้ ไปหายิงขี้กะปอม เขาไปนำเด็กน้อยแม่ยิงเด้อ เขาไปได้นำเด็กน้อยผู้ชาย ข้อยก็เป็นบักหำน้อยเนาะแต่กี้ นี่ข้อยก็เป็นคือเก่าล่ะ สิหาเมียจัก 10 โลอยู่ โอ้ยแมงวันเนาะ นี่ล่ะก็บ่เขาด่านี่ล่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย บ่เบิด มันหลายโพด อ้ายก็บ่มากิน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อจ้ะ คลิปนี้คันผู้สาวเบิ่งก็บอกว่า คิดถึง คิดฮอดสุผู้สุคนคือเก่าแป้นชาแนล ช่องน้อยๆ ช่องน้อยๆ หัวใจน้อยๆ ของป้าแอน ชาแนล กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผู้ใดกดติดตามก็ขอให้มีโชคมีลาภถืกลอตเตอรี่ อวยพรให้ซุมื้อ แบบแซ่บอีหลีจ้ะ แซ่บอีหลี ในเว้าเล่นเด้ กินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวนี่ล่ะ มันแค่บ่วุ่นวายนะจ๊ะเนาะ ไปละจ้า บ๊ายบาย ให้ทุกผู้ทุกคนจ้า